สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันพิเศษนิดนึง ต้องขอขอบคุณช่อง YouTube อันนี้ ที่มอบให้กับทางร้าน 19 โพธิ์ศรีทองของเรา ครบ 100,000 คน แล้วที่ขาดไม่ได้ต้องขอขอบคุณด้วยความจริงใจ FC ทุกท่านที่ไว้ใจและเชื่อใจร้าน 19 โพธิ์ศรีทองของเรา และทางร้าน 19 โพธิ์ศรีทองของเรา ก็ขอสัญญาว่าเราจะพยายามทำคลิปที่ดีและมีคุณภาพ แล้วจะพยายามคัดรถที่ดีแล้วมีคุณภาพ มานำเสนอให้กับลูกค้า FC ทุกท่าน ลูกค้า FC ท่านใดที่ยังไม่ได้เข้ามาติดตาม หรือว่าติดตามแล้ว ก็ลองคอยติดตามคลิปของเราดู เราจะพยายามนำรถที่ดีมีคุณภาพ มานำเสนอให้กับลูกค้า FC ทุกท่าน แล้วขอย้ำอีกทีที่ขาดไม่ได้ก็คือ ขอบคุณมากครับ